สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้คอนเซปต์เราคือ The Journey of the Face Thailand 2019 เขาต้องการความเป็น international ผ่าน 3 collection คือวันนี้เขาต้องการความเป็น High Fashion เขาต้องการความเป็น model
คือมันน้อยแต่มาก ความรู้สึกของเราอ่ะมันต้องออกแบบออกจริงๆ
วันนี้มันจะค่อนข้างซีเรียสนิดนึงเพราะเวลาน้อยมาก เราก็คือเหมือนต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
Master Art ก็พา prop มาส่งถึงห้องนะครับผม นั่นก็คือน้องๆที่ตกรอบไปแล้วนั่นเอง ตัวผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบคิดโชว์อยู่แล้ว วันนี้ก็เหมือนเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้แชร์ไอเดียของเรา เปิดเพลงเลยครับ
ขอมีพลังนะ
หนูจะได้รับหน้าที่เป็นคนเปิดโชว์ทุก location เลย
ไปดึงดูดฉันมีพลังนางพญาทุกคนต้องดึงดูดฉัน
ว่าคนที่โดดเด่นในเรื่องการเดินแบบที่สุดคือซอโซ่แบบ 100%
แต่ละซีนคือเราต้องคิดแล้วในหัวว่าฉันสวยสุดฉันเป็นนางพญา
วะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าเซตทุกอย่างวันนี้แบบเร็วมากครับเร็วจนผมยังไม่รู้ว่า pattern ผมคืออะไร
you ไม่ดูเวลาเลย I บอกให้ you ดูเวลา you มากระจุกอยู่กับ I อ่ะ
I อยู่ตลอด I ดูตลอดไม่ต้องห่วง
ทุกคนวิ่งหน่อยมิมี่วิ่งขึ้นแท่นด่วนเก๊กวิ่งวิ่งวิ่งมาก่อน
แล้วก่อนเข้าไปเขาบอกเดี๋ยวพี่สอนข้างในเซตแล้วพอในเซตไม่มีเวลาแล้วผมถามผมเดินโอเคไหมเขาบอกเดินไม่โอเคแต่ไม่เป็นไร
โอเคแล้วโซ่เดินไปโซ่เก็บเราเดินลงตามเดินลงตาม
2019 ก็ต้องเดินแบบยังไงก็ได้หรือผมทำของผมมั่วไปเลย
คนนี้เดินดี
พอเรารู้ว่าเราทำหน้าที่เปิดอ่ะมันสำคัญนะถ้าเราเปิดไม่ดีอ่ะมันก็ทำให้คนข้างหลังเราอ่ะ drop ไปด้วย
กำลังบ่นว่าเดินดีบิดก้นซะแล้ว
ไม่ค่ะสวย
สวยมาก
ฉันว่าเชยมากเลยบิดสะโพกแล้วแบบหมุนอย่างนี้เนี่ยเชยมาก บาซา character ของหนังสือบาซาต้องชิคนะคะหนูขา
เอาจริงๆปะยังไงก็ได้ขอให้ชนะเถอะเราอยากเข้า final walk
เฮ้ยดูดีว่ะ
หล่อมาก
เดินแบบมันผมไม่มีประสบการณ์มากครับผมก็ต้องทำให้ได้เพราะแบบพรุ่งนี้มันก็คัดเข้า final walk แล้วอะ
หล่อมากดีมากดีมาก
อ้าวตายแล้วลูกขาเชยได้ใจมากโกโก้โลกวันนี้ยังมีการเดินแบบและถอดหมวกให้ดูอีกใช่ไหมคะ <laughs> ตายแล้วนึกว่ายุคเอสซี
พูดได้คำเดียวว่าป้าคะ 2019 ค่ะป้ารสนิยมคนเรามันต้องเปลี่ยนนะคะป้า
ป้าตือคงรู้ดีค่ะผ่านยุคมาเยอะ
ดีมาก
เป็นพวกพ่อแม่ที่เห่อลูกมากเกินนะ
ดีมาก
ใครก็ได้ช่วยเอา mentor เก็บเข้าไปห้ามเลยเส้นได้ไหมคะ
สวยมาก
แต่ละซีนคือฉันสวยสุด ฉันเป็นนางพญา ฉันสวย มองฉันสิ
อ้าวคนนี้เดินดีฉันชอบ
คือพอซอโซ่เดินมาเนี่ย เดินได้ดีมาก จังหวะการสับ จังหวะการก้าวให้ความรู้สึกเป็นซุปเปอร์ model
คนนี้เดินดูสมัยใหม่ด้วยดูไม่พยายามจะ present อะไรมากฉันชอบคนนี้
เรื่องเดินเนี่ย
ชมพูซอโซ่พี่รู้ว่าใครเดินดีมาก ใครเดินไม่ได้ดี
ชมพูใช้ได้อันนี้
พอมาถึงเซตที่2สาวว่ายน้ำเปิดมาด้วยชมพูกรี๊ดสลบไปเลย คือเดินมาแบบความเซ็กซี่เหมาะสมกับ sportswear ที่ชีใส่กำลังดี
ดีมาก
ว้าว เฮ้ยดีอ่ะ
ตัวนี้ดี ดีตั้งแต่รอบแรกแล้วแม่
แล้วจังหวะการหมุนการทิ้งตัวก็ผ่านไปได้ด้วยดี เราให้ชมพู 10 เต็ม
ชมพูคือพูดง่ายๆคือ full package
มันดีมาก มันดีมาก มันดีมาก
ใช้ได้อันนี้
ว้าวว้าวว้าว
วันนี้ลูกชายของเรา โอ้โหหล่อล่อหล่อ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 หล่ออาภาพรมาเต็มที่แม่ยกความของพวงมาลัยเลยค่ะ มันดูดีมากเลยอะงงอะ เฮ้ยดีมากอะ
เชยที่สุดเลยตอนสุดท้ายฉันกำลังจะชมว่าเธอดีขนาดนี้และเธอเชยมาก
ดีมากค่ะดีมาก คือในความคิดเรากับความคิดป้าตือ
เธอมาสะบัดผ้าทำไม
ลุงข้างบ้านคนนั้นน่ะเหรอ ก็แค่ผู้อาวุโสคนหนึ่ง เหตุและผลเท่านั้นค่ะที่จะทำให้เราชนะ